สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้สมสมพาพี่น้องมาเที่ยวที่ภูเก็ตนะคะ บริเวณนี้ก็จะเป็นบริเวณ แหลมพรหมเทพนะคะ <laughs> เกือบจำชื่อไม่ได้ <laughs> เป็นภาพมุมสูงนะคะพี่น้อง สมสมถ่ายภาพมุมสูงเก็บบรรยากาศรอบๆมาให้ชมก่อนนะคะ เดี๋ยวสมสมจะพาพี่น้องไปยังแหลม ที่ทุกคนเรียกว่าแหลมหฤโหดนะคะ <laughs> นี่เป็นภาพ รอบๆอะค่ะ รอบๆที่สมสมขึ้นมานะคะ ตรงนี้ก็เป็นภาพมุมสูงอีกมุมหนึ่งนะคะ ที่เห็นเวลา น้ำมาพบกับก้อนหินขนาดใหญ่ก็จะเกิด การกระจายตัวแบบนี้นะคะ น่าชมมากทีเดียว บริเวณนี้ก็จะมีเกาะเล็กๆอยู่นะคะ ซึ่งไม่ห่างฝั่งนักนะคะ ตรงนี้น่าจะเป็นบริเวณอ่าวนะคะพี่น้อง ไปค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสมสมจะพาพี่น้องลงไปที่แหลม ที่ทุกคนขนานนามว่าแหลมหฤโหดนะคะ คือตอนลงไม่เท่าไหร่นะคะพี่น้อง เนี่ยแหละค่ะ ทางลงก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ต้องค่อยๆเดินลงไปนะคะ เพราะว่าบางครั้งอาจทำให้เราลื่นได้นะคะ จากกรวดทรายพวกนี้นะคะ ตอนลงไปไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ตอนขึ้นมานะคะ ก็จะหอบกันนิดนึงนะคะพี่น้อง ตรงนี้เรียกว่าแหลมพรหมเทพนะคะ เป็นด้านบนนะคะ เป็นด้านบนของแหลมพรหมเทพนะคะ สมสมก็กำลังจะพาพี่น้องลงไปนะคะ ทางลงก็ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งเพราะว่าค่อนข้างจะทำให้ลื่นได้ง่ายๆ นอกจากว่ามันเป็นกรวดทรายนะคะ เป็นเม็ดกรวดนะคะ ซึ่งถ้าเราไม่ระวังอาจจะลื่นลงไปได้นะคะ <laughs> สมสมลงไปไม่ถึงแหลมนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันค่อนข้างจะอันตรายนิดนึงนะคะ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ พี่น้องค่ะ สวัสดีนะคะ